วันนี้นะครับผมพามาอยู่กับพี่ใหญ่ของเราเลยนะครับผมที่เป็นคันแรกเลยนะ ที่ผมได้ซื้อเข้ามาในร้านของเรานะครับผม Alphard นะครับผมเป็นโฉม ANH 30นะครับผมรถคันนี้นะ วันนี้นะครับ มาแล้วครับผมมาให้เราได้จับมาให้เราได้ชมกันแล้วนะครับผมประตูไฟฟ้าเลือกเปิดจากคนขับก็ได้ เปิดจากกุญแจรีโมทก็ได้เช่นกันทั้ง 2 บาน ไม่ 2 สิ 3 บานเลยนะครับผมกุญแจเป็นแบบสมัยใหม่เรียบร้อยแล้วเป็นระบบ Keyless นะครับผม Cruise Control มาแล้วนะจ๊ะการหลุดเลนมาอีกแล้ว แล้วรวมถึง Cruise Control ที่ดึงเข้าดึงออก
Track คันหน้าใช่ปะ
track คันหน้าได้เลยโอ้โหเขาเรียกว่าไมล์ที่ศูนย์นะ 90,000 กว่ากิโลเมตร ไมล์ที่รถ 100,000 กิโล ไม่มีการกลับกอเกิดขึ้นนะครับผมรถขายความจริงรถเข้าสู่ตลอด นี่ มีไล่สีได้ แล้วแต่เราชอบอะจะเอาสีอะไรอะ ขับกลางคืนโคตรดีโคตรสบายตาเลยอะแบบใหม่แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผมมี sync มาให้เราเรียบร้อยนะไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงหรือ map ต่างๆ มีมาให้ครบหมดเลยนะครับผมแล้ว รถโคตรถูกจัดโคตรง่าย ขับโคตรดี แต่วันนี้ผมขอกราบเรียนทุกท่านนะครับ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทีมงาน Super P รถมือ 2 ทุกท่านด้วยนะครับ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่ยังไม่มียานพาหนะคู่ใจ มองหาให้หวานใจหลานสะใภ้หรือกิ๊กรถมือสองคุณภาพดีรีวิวไม่หมกเม็ดขอเชิญทางนี้นะครับอาจจะมีคำหยาบคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปค่ะฟังแล้วระคายหูกระผมขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
และนี่เป็นคันเดียวนะครับผมที่มาอยู่กับพวกเราโรงเรียน Super P ครับวันนี้นะครับผมพามาอยู่กับพี่ใหญ่ของเราเลยนะครับผมที่เป็นคันแรกเลยนะ ที่ผมได้ซื้อเข้ามาในร้านของเรานะครับผมโยเราอยู่กับ Alphard นะครับผมเป็นโฉม ANH 30นะครับผมรถคันนี้นะ ถ้าสาวกของ Alphard เนี่ยจะรู้เลยว่าตัวบริษัท PHB Auto เนี่ยเขาเป็นศูนย์นำเข้าอิสระนั่นเองนะครับผมโฉมสุดท้ายแล้วนะ หน้าใหญ่นะครับผมของ Alphard ตัว 30 นะครับและคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2022 รถ grey นะ แต่ว่าเข้าสู่ตลอดทุกระยะการใช้งานนะครับผมไม่มีการกลับกอไม้ใดเกิดขึ้น และไม่มีการใช้อะไรนอกเลยไม่ได้ชิ้นเดียว เข้าที่ศูนย์ตลอดทุกระยะการใช้งานปี 2022 นะ เปิดราคาเลยก็ได้ เอาให้แบบตกใจไปเลย 2,690,000 บาท ที่สำคัญนะ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวท็อปสุดๆ หรือพวกเราเรียกกันว่า SC Package นั่นเอง ปี 2022 วันนี้นะครับ มาแล้วครับผมมาให้เราได้จับมาให้เราได้ชมกันแล้วนะครับผมกับราคาเล้าๆอย่างเช่นเคยนะครับผมตัวยางไม่ต้องดูนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยยางมันสึกหมดแล้วนะครับผมแล้วรถเนี่ยรับรองเลยว่าไม่มีใครมีริ้วรอยอะไรเกิดขึ้นเลยดูดิเขาติดฟิล์มมาทั้งคันเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลอกออกให้นะครับผมรถใสกิ้งทั้งลำนะครับผมเดี๋ยวลอกฟิล์มออกให้ขัดสีให้ใหม่อีกรอบหนึ่งรับรองว่าใสกิ้งแน่นอน รับรองว่าสวยแบบสวยสนิทเลยอ่ะนี่เขาติดฟิล์มมาใช่ป่ะลอกมาเนี่ยใสกิ๊บไร้ริ้วรอยเลยนะครับผมปี 2022 นะ เห็นราคาไหนอยู่นะครับผมมีตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกรับรองว่าไม่มีผิดหวังรีบเข้ามาชมได้เลย แต่ก่อนอื่นก่อนใดนะ ราคาได้ก็จริงนะ ไปดู body กันดีกว่าว่าสวยขนาดไหน แต่ผมจะบอกเลยว่าไม่มีการแกะน็อตเลยแม้แต่ตัวเดียวไปเลยครับขุมพลังของเขาก็ยังควบคู่ไปอยู่กับ Camry เหมือนเดิมนะ เป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะครับผมเป็นเครื่องเดียวกับ Camry นะครับผมในปีคศเดียวกันนั่นเอง ไม่มีคำว่าจะแซงรถใหญ่แล้วกลัวจะแซงให้พ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีต่อไปแล้วนะกับเครื่อง 2,500 ซีซีตัวนี้นะครับผม mark สวยๆเลยนะครับผมไม่มีการแก้งานอะไรเกิดขึ้น ไม่ขยับอะไรทั้งสิ้นนะครับผมรถไม่เคยเก็บสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับสวยใสเดิมนะครับผมรอยตัดคมๆนะครับผมสวยที่กลมกลมทุกจุดจริงๆนะครับผมไร้การแก้งานนะครับสังเกตสีนะเห็นปะสีเป็นสีด้านแบบนี้ อันนี้คือสีไม่เคยเก็บนะ ถ้าเป็นสีเงาเมื่อไหร่นะโป๊ะเชะเลยเก็บสีแน่นอนอย่างนี้เป็นสีด้านนะครับสีเดิมจากโรงงานสติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับผมสีกลมกลมทุกจุดนะครับผมปีกปลายฝาตัดคมๆทุกอย่างสวยแน่นอนเห็นขาวๆเนี่ยอย่าตกใจนะ อย่างที่บอกไปนะเขาติดฟิล์มให้ทั้งคันเลยจริงๆแล้วรถสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับผมจะลองแกะฟิล์มออกให้ รถสวยรถใสแน่นอนนะครับผมปีกปลายฝา ฝากระโปรงไม่มีการแกะใดๆเกิดขึ้นนะครับผมเดิมๆเลยนะครับผมบ่าทุกอย่างเดิมๆทุกสัดส่วนนะครับไม่ว่าจะจุดนี้ เดิมครบหมด ไม่มีการแกะจุดใดมาก่อนเลย ปี 2022 นะ ราคาไม่ได้ฝันไปนะย้ำอีก 8 ทีเลยก็ได้เพราะว่าคงไม่มีใครเคยเจออ่ะปี 2022 เปิดราคานี้นะครับผมแล้วเป็นรถที่เข้าสู่ตลอดทุกระยะการใช้งานนะครับแค่ 2 กลางๆเท่านั้นเองตู้ขวาด้านคนขับนะครับผมจุดตัดคมๆทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับผมไร้การแก้งานใด ๆ เลยทั้งสิ้นนะครับผมพอรถใหม่แม่งก็ดูใหม่จริงๆใหม่แบบใหม่จัดเลยนะสวยสวยมากนะครับผมรถแทบจะเหมือนจะออกจากโชว์รูมเลยนะครับผมสวยใสทุกสัดส่วนจริงๆ ไม่มีการแก้งานใด ๆ เกิดขึ้นเลย แต่ก่อนเราชอบพูดว่าไงว่ารถราคาหลักล้านก็ต้องเปิดใช่ป่ะวันนี้แม่งจะ3 ล้านแล้วนะก็เปิดไปนะครับผมให้ลูกค้าเราชมนะครับผมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับผมหุ่นยนต์ทำมาอย่างไรนะครับ อยู่ดังนั้นทุกสัดส่วนนะครับผมไร้การแก้งานใด ๆ เกิดขึ้นนะครับผม 2,690,000นะครับ ซื้อสดที่นี่นะครับ ไม่มีการบวก VAT รถมือเดียวออกห้าง เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะการใช้งาน ชอบไมล์แท้นะครับ ชอบประวัติที่สามารถสืบเสาะค้นหาได้ เชิญทางนี้นะครับผม ชอบไมล์แบบว่ารถไม่เข้าศูนย์นะครับผม ทางเราไม่มีขายครับ เปิดมาแล้วสวยมากเลยนะเพราะเบาะตัวนี้เราไม่เคยเจอเลยจริงๆนะเป็นตัวแรกที่เราซื้อ สวยสวยจริง ๆ นะครับผมและดูแล้วมันโอบกระชับกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมและก็มีบันไดเนาะที่เขามาใหม่นะครับของตัว Alphard บันไดจากห้างสติ๊กเกอร์ไม่แกะเลยแม่งใสๆจริงๆอึ๊บ นะครับผมกลมทุกจุดแน่นอนนะครับผมเราสำรวจให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กลมทุกจุดจากโรงงานเบอร์เดิมเลยนะครับ ถ้าชอบแบบนี้นะครับ 0816196377 ครับผมปอมซุปพีครับยินดีรับสายทุกข้อความนะครับผมกับหน้าจอนะ add มาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ขอ location มาชมรถจะส่ง location มาให้เราเนี่ยเอารถไปให้ชมได้ทั้งสิ้นประตูหลังเริ่มที่ฝากันเลย เคยแกะไหมโอเค ฝาเดิมๆไม่เคยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับผมปีก บางๆนะครับ รอยตัดคมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับผมย้ายไปทางซ้าย ตัว L นะครับผมเห็นชัดๆนะครับผมทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานจุดตัดคมๆนะครับผมปีกทุกอย่างเดิมๆและ mark ก็ยังอยู่ดีที่เดิมจากโรงงานนะครับผม เมนอาร์คอยู่ครบหมดนะครับผมรถตู้เราพูดกันบ่อยๆเนาะว่าอาจจะมีการชนรถด้านข้างเกิดขึ้นบ้างอันนี้เดิมๆเลย ไม่มีการแก้งานไม่มีการแก้ฝาใดๆเกิดขึ้นแน่นอนครับฝาท้ายไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ มีจุดที่แตกต่างจากตัว ANH 20 อยู่ก็คือ ANH 20 เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ไปใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมอ่ะเราจะไม่สามารถเปิดไฟฟ้าด้วยมือได้แต่30เราสามารถทำได้แล้วครับ แค่ไปไฟฟ้าได้ที่มือเลยนั่นเองเช่นเดียวกันนะเดิมๆใสๆจากโรงงานนะครับผมรอยมาร์คอยู่ครบไร้การแก้งานใดๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมรถสวยแน่นอน mark เดิม mark เดิมทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานบาร์ในโอเคประตูไม่มีการเคยไขเกิดขึ้นใดๆนะครับผมทั้งล่างและก็บนเลยนะครับรวมถึงกระดูกงูด้านซ้ายเหมือนเดิมเนาะเจ้าตัว Alphard เนี่ยไม่เคยมีแผ่นเพจอยู่แล้วไม่เคยมีแผ่นเหล็กเป็นสติกเกอร์นะครับผมอยู่ทางซ้ายมือนะครับมีอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผมเครื่องก็จะเป็น 2 ARFE เหมือน Camry 2,500 cc อย่างที่บอกไปนะครับไปนี่ มากระดูกงูนะครับผมสวยใสแน่นอนนะครับไร้การแก้งานใดๆเลยนะครับผมจัดไปนะรถครอบครัวนะครับรถเซเลบริตี้นะครับผมออกห้าง รวมๆ5 ล้านนะครับวันนี้ก็คือครึ่งราคาเลยอะรถใช้ไปแค่2 ปีหายไปครึ่งราคาน่าสนสุดๆนะน่าสนสุดๆนะครับผมแล้วผมกล้าพูดว่าผมเนี่ยตั้งราคาเนี่ยเร้าหรือเร้าหูแน่นอนนะครับผมใครชอบก็ด่วนๆเลยครับกับราคาที่ต้องบอกว่าไม่มีที่ไหนแน่นอนครับ ทั้งสองข้างเลยนะเขาแม่งไม่ได้แกะหาเลยแบบรถแม่งเพิ่งใช้มาแค่2 ปีอะนะ
ไม่ได้ทำ
เดิมๆหมดเลยแล้วก็กระดูกงูก็ต้องเดิมนะ ไม่เป็นขอพักนึงได้ปะ มีเรื่องที่อยากชมว่ะ
ที่พักมือปะที่โขนขึ้นปะ
เพราะตอนอันเก่ามันอยู่สูงอะแล้วเวลาคนแก่เขาจะแบบเหมือนต้องโหนอะอันนี้มันอยู่ต่ำจนแบบขึ้นไม่ได้เลยอะดูดีว่ะอันนี้เป็นแบบเป็นจุดที่แบบน่าชมนะเพราะว่าเขาฟังแบบผู้ใช้เนาะ แต่เราจะต้องสวยแบบนี้ด้วยนะจ๊ะพรมทุกจุดจากโรงงานนะครับผมย้ำอีกสักรอบนะซื้อสดไม่มีการบวกแวตใดๆเกิดขึ้นนะครับผมและจะจัดไฟแนนซ์เนี่ยทำดอกเบี้ยได้ไม่ถึง3 บาทนะครับผมจัดการดูแลให้ได้เลยราคาแค่2 ล้านกลางๆรถเพียง2 ปี หายไปครึ่งราคานะครับจากป้ายแดงและได้ตัว SC Package ด้วยตัวเบาะดำจากโรงงานนะครับผมตัวภายในดำจากโรงงานเลยนั่นเองไปชมงานออปชั่นกันบ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรมาให้บ้างใน SC Package กุญแจนะครับผมสามารถเปิดปิดประตูได้อย่างเช่นเคยนะครับผมประตูไฟฟ้าเลือกเปิดจากคนขับก็ได้เปิดจากกุญแจรีโมทก็ได้เช่นกันทั้ง2บานไม่2สิ3บานเลยนะครับผมกุญแจเป็นแบบสมัยใหม่เรียบร้อยแล้วเป็นระบบ keyless นะครับผมอันนี้เรียกว่าอะไรวะแต่เขาเรียกว่าหนวดแมวนะ <laughs> กดหนวดแมวเพื่อทำการล็อกรถได้เลย
ว้าว
ถ้าจะการจะรถก็แค่จกเข้าไปเปิดได้เลยนะครับผมรถใสโคตรโคตรแล้วภายในเนี่ย all new เลยนะครับผมคือ พลิกโฉมเลยแหละ จากตัว 20 นะครับผม Engine Start Stop ยังมีอยู่เช่นกันนะครับ แต่ตัวนี้มีตัว Daylight มาให้แล้ว คือตัว 20 ยังไม่มี Daylight นะ ตัวนี้มี Daylight มาให้เป็นไฟ LED ให้แล้วเรียบร้อยเลยพวงมาลัยอะไรที่เพิ่มเข้ามานะครับ
คืออะไรอุ่นผมอะไร
ญี่ปุ่นอ่ะมันเย็นในญี่ปุ่นมันเย็นอ่ะ
อ๋ออ๋อพวกเรามันจะเย็นใช่ปะ
หรือประเทศอื่นๆอ่ะมันเย็นมันเย็นจริงมันก็มีการอุ่นอะไรเราไม่ได้ใช้แต่เขามีมาให้นะครับผมอ่ะพูดสิ่งที่เราใช้กันดีกว่า
แต่บ้านเราไม่
Cruise Control มาแล้วนะจ๊ะการหลุดเลนมาอีกแล้ว แล้วรวมถึง Cruise Control ที่ดึงเข้าดึงออก
แทร็กคันหน้าใช่ปะ
track คันหน้าได้เลยโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นออปชั่นเต็มแบบรถยุโรปเลย ไมล์ที่ศูนย์นะ 90,000 กว่ากิโลเมตร ไมล์ที่รถ 100,000 กิโล ไม่มีการกลับกอเกิดขึ้นนะครับผมรถขายความจริงรถเข้าสู่ตลอด แม้ว่าจะเป็นรถนำเข้าอิสระแต่เข้าศูนย์นะครับผมสืบประวัติได้ที่ศูนย์เลยนั่นเอง วิทยุนะ เป็นแบบใหม่แล้วเรียบร้อยเลยนะครับผมมี sync มาให้แล้วเรียบร้อยนะไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงหรือ map ต่างๆ มีมาให้ครบหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีเจ้าตัว Store ให้โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้จากหน้าจอเลยนั่นเอง เบรกมือหายไปแล้วนะ ไม่มีแหละ เป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อย และเป็นระบบออโต้ด้วยหมายความว่าถ้าเราใส่ตัว P ไว้เนี่ย มันจะเข้าออโต้ให้เลย หรือเราเหยียบเบรกใส่ตัว D เขาคลายออโต้ให้เลยโฮเบรกนะครับผมใครกลัวกันไหลตอนแบบกำลังจะขึ้นห้างอะไรต่างๆ เขามีให้นะครับผมแบบฉบับรถยุโรปเลยกันลื่น Eco Mode ให้ครบหมดนะครับผมแล้วก็ไม่พ้นนะ Air Nano นะ ยังจัดเต็มให้อย่างเช่นเคยนะครับผมสำหรับ Alphard Vellfire ภายในคอนโซลกลางไม่เหลือความเดิมอีกต่อไปแล้วเนาะ
อ่ะ
ใหม่หมดทุกอย่าง ใหม่หมดแล้ว แล้วมีไปถึงยันอุ่นเบาะ
อุ่นบ่
แต่อันนี้มันดีหน่อยเว้ยอันนี้อุ่นด้วยเย็นด้วย
อ๋อ
อันนี้เอามึงเอาเย็นก็ได้
อุ่นตูดเหรอ
อุ่นได้เย็นได้ ไฟบ้านมาครบนะจ๊ะ USB มาพร้อมนะครับผมทุกอย่างสิ่งอำนวยความสะดวกมีมาให้เยอะขึ้นนะครับสำหรับตัว Alphard ตัวนี้ เก๊ะเป็นไงโอ้โหลงนิ่มๆเลยนะ โอเค ลงนิ่มๆ เนียนๆ ตัวรถของ PHB นะครับผมที่บอกไปพลาสติกยังไม่แกะด้วยซ้ำไป เดิมๆ เนียนๆ นะครับผมทุกอย่างใช้งานได้หมด ที่สั่งการ command ทั้งหลายแหล่ของเจ้าตัวซันรูฟหรือประตูไฟฟ้าอยู่ที่เดิมเนาะก็ยังใช้ง่ายเช่นเดิมนะครับ
มีปุ่มมีปุ่มเก็ต
มึงกำลังจะถามใช่ไหมถ้าเกิดมึงชนญี่ปุ่น มึงไม่ต้องโทรแจ้งเขา
หรอ
มันไปมันบอกมึงไปเอง หรือมีเกิดอุบัติเหตุจริง ๆ จากคนนั่ง มึงกดให้รถโรงพยาบาลมารับได้
จริงเหรอ
จากที่ญี่ปุ่น ชนที่เมืองไทยมันร้องเหมือนกันไอ้ทุย
ญี่ปุ่นก็จะมา
<laughs> บินตรงมาเลย
บินตรงมา
แต่มันร้องเหมือนกัน เจ้าตัวเบาะตัวนี้เนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราขับให้เจ้านายนั่งเนาะ เราเป็นคนขับอย่างเงี้ย เราจะสามารถให้เจ้านายนั่งแบบ เอ้ย ขอเดินดันตัวขึ้นหน่อย สามารถกดได้จากคนนั่งเลย ก็เรียกว่าสะดวกสบายเช่นกัน เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรให้เราชมให้เราติกันบ้าง รถเพิ่งเข้าวันนี้ไป ขึ้นมาแล้วหลักๆ เลยที่อยากชมก็คือการนั่งว่ะ ตัว 20 เนี่ย นั่งเหมือนสูงกว่านี้ อันนี้นั่งจมและสบายกว่า จมแล้วสบายกว่า แล้วเขาก็ย้ายนะ ย้ายปุ่มตัวปรับเบาะมาไว้ด้านใน เพราะอะไรรู้ป่ะ อยู่ด้านนอกแล้วมันชอบพังไง ที่เราซื้อตัวหนึ่ง
อ๋อ
3,000 กว่า
อ๋อใช่ใช่ที่เปลี่ยนบ่อยๆไหม
พอมาอยู่ด้านในเราไม่ได้โดนตัวเบียดอ่ะมันก็ทำให้ดูแลรักษาอุปกรณ์เพิ่มขึ้นได้ง่ายขึ้นเนาะอันนี้เหมือนเรียบๆนะไปที่วางแก้วเว้ยเหมือนเดิมก็โอเคอ่ะ วางแก้ววางบุหรี่แน่นอนทรงนี้ทรงซองบุหรี่แน่นอนคนญี่ปุ่นไม่ชอบสูบบุหรี่อยู่แล้ววางแก้ววางซองบุหรี่การเก๊ะอะไรต่างๆนะครับผมก็สวยงามคือวางของได้จริงนะอันนี้แบบดูแข็งแรงดูสวยงามดีที่แปลกตาเลยก็คือ ไม่มีที่เกี่ยวเท้าแล้ว ไม่มีแล้วนะ20จะมีที่เกี่ยวเท้าปึ๊กออกมาไม่มีมีแค่ไปที่เก๊ะเก็บของนะครับผมแล้วก็ไฟบ้านโอ้อันนี้เซอร์ไพรส์แล้วก็ดีน้องผมมีใช้ไฟบ้านได้นะครับผมใช้ USB ได้เรียบร้อยทั้ง2จุดเลยนะครับตัวจอนะครับผมเขาได้ทำการ sync ให้เรียบร้อยก็คือมัน sync จากโรงงานอะนะจอใหญ่ใช้การง่ายนะครับผมอันนี้เรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลยไม่ต้องไปซื้อติดเองอีกต่อไปนะครับผมนี่จะดู YouTube อะไรทัชได้ด้วยเป็นไงสิ่งที่เขาชอบแล้วเขาก็เซอร์ไพรส์กันเลยในตัวเนี้ยในตัว30นะก็คือ20น่ะ ambient เขาได้เป็นสีเดียวเนาะมันสีส้มใช่ไหมแต่30แม่งมาแบบมาสวยเลยอ่ะนี่ มีไล่สีได้แล้วแต่เราชอบอ่ะจะเอาสีอะไรอ่ะ ขับกลางคืนโคตรดีโคตรสบายตาเลยอ่ะแบบดูแล้วมันทำให้ดูแบบ luxury นะดูหล่อดูอะไรอย่างนี้นะครับไม่ได้แกล้งอวยนะมันก็สบายขึ้นน่ะตัวเบาะมันสบายขึ้นนิดนึงแหละแต่ space การวางขาต่างๆก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิมสิ่งที่มันแบบเห็นต่างกันไปเลยเนาะก็คือมันจะมีม่านให้เลยเว้ย
อ๋อเปรี้ยวเก่ามันจะเป็นม่านรูดแบบรูดแบบนี้ใช่
ใช่อันนี้เป็นม่านแบบมีม่านให้เลยติดมาให้จากโรงงานเลย มีซันรูฟให้เพื่อที่จะว่าเวลาจะไปต่างจังหวัดไกลๆเผื่อแบบจะทำอะไรไปเที่ยว สวนสัตว์หรืออะไรต่างๆหรือว่าจะเอาไว้ใช้เพื่อสูดอากาศอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะผมเพิ่มความหรูหราในห้องโดยสารได้สบายๆเลยตัวเก๊เนี่ยสามารถพับลงตอนแรกไปอยู่ด้านหลังเนาะมันเป็นขาง้างใช่ป่ะอันนี้เป็นแบบเป็นมือกด ลงได้เลย การเดินเข้าไปจากด้านหลังอ่ะก็เหมือนเดิมไอ้เหี้ยอันนี้ จะขอติเหมือนเดิมอะว่าเดินเข้าแปลกๆนิดนึงแต่ก็อย่างว่านะเพราะว่าเขาจะเน้นคู่นี้เนาะเน้นคู่ VIP โอเคนั่งสบายอยู่โอ้โหไอ้เหี้ยตกใจสัตว์นั่งได้โหนั่งเองได้เยอะเลยก็โอเคนะไม่น่าเกลียดเลยผมสูง170ก็ถือว่าท่านได้ท่านี้กูนั่งไกลได้สบายเลยอะสบายสบายอ๋อมีม่านให้เหมือนเดิม โอเคนะไปลองขับกันนะว่าตัว AH30 เนี่ยว่าจะมีอะไรต่างไปบ้างแต่เขาบอกเลยว่าหลังไมค์อ่ะเครื่องแม่งต่างกันเยอะเลยแต่เดี๋ยวก่อนไปขออีกทีนึงนะจ๊ะเอ๋ ใช่
ฟ้าไฟฟ้า
ใช่มีเครื่องไฟฟ้าให้ไปลองขับกันไปว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Alphard 30 ปี 2022 ที่ราคาแค่ 2 ล้านกลางๆเท่านั้นเองไปเลยครับก็เรียบร้อยเนาะภายในใหม่หมดเลยหมดจดเลยเลยเนาะ ANH 30 นะครับผมคันแรกที่เข้ามาในโรงเรียน Super P นะครับผมเข้ามาในครอบครัวของเราเป็นคันแรกเรียบร้อยนะครับผมคันนี้รถเนี่ย เป็นรถนำเข้าอิสระ แต่ว่าเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะการใช้งานนะ เข้าศูนย์โตโยต้าตลอดเลยนะครับผมเลขไมล์100,000 กิโลเมตร แท้ๆนะครับผมที่ศูนย์โตโยต้ามีประวัติอยู่เลยนะครับ ใครชอบไมล์แท้ ใครชอบไมล์แบบถูกต้องก็มาได้เลยนะครับผมมีครบหมดนะครับผมไม่ได้เป็นเรื่องของการดูหนังฟังเพลงต่างๆทำได้ครบหมดนะครับมือไฟฟ้าแล้วนะก็โอเคแล้วนะภายในต่างๆ เป็นแบบที่เราไม่เคยเห็นแล้วว่ะ
ไม่คุ้นเลยอะ
คันแรกจริงๆ คันแรกจริงๆเหมือนกันที่ซื้อมา SC Package นะ ภายในดำแท้นะครับผมมิกกี้เมาส์แท้ๆนะครับ All New แล้วอะเนาะไม่มีอะไรที่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะกระจกเบาไหลก็ไม่เหมือนเดิมเลยฮะ
ใช่
ทุกอย่างแม่ง
ดูทันสมัยขึ้นนะ
ไปหมดแล้วอะนะเพราะว่าตัวนี้คือ
แบบแผงโค้งแผงข้าง แอร์
change แล้วจริงๆ
เชนหมดเลย
ยันเครื่องยนต์เป็น 2,500 ซีซีแล้วไง
อ๋อ
2,500 ซีซีเทอร์โบแต่ก็ยังอยู่ในแคมรี่เหมือนเดิม ปี 2022 นะ รถแค่ 2 ปีเท่านั้นเองนะครับผม ออกห้าง 4 ล้านกว่านะ วันนี้เอาไปแค่ 269 พอ ตามเน็ต
269,000 บาทนะ
มันทุย กูซื้อเองอย่างนั้นนะ2,690,000นะครับผมนะเฮ้ยสายเข้าแล้วจะขายละทุย ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยสตาร์ทได้ไม่ถึง 3 บาทนะครับผมสตาร์ทได้ 2 บาทปลายๆเท่านั้นเองนะผมซื้อสดไม่มีการบวก VAT รถมือเดียวชื่อบุคคล ไม่ใช่รถบริษัทนะ เข้าสู่ตลอดกุริยะนะครับผมใครเห็นราคาในเน็ตราคาไหนก็เห็นราคานี้ก็อย่าตกใจแล้วกันนะ
ราคาตลาดเท่าไหร่อะตอนนี้
ก็ 299
อ๋อ 299
เป็นส่วนใหญ่นะครับผมแต่ไม่เขาก็เคลมเป็นหลักหมื่นโลอ่ะแต่ก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้คือไมล์ที่ศูนย์
อืม
100,000 กิโลเมตรแท้ๆนะครับผมเข้าสู่ทุกระยะ
ผมรู้สึกว่าข้างหน้ากว้างขึ้นด้วยนะ
กว้างหมดเลยลึกขึ้นอะไรขึ้น
พวกเนี้ย ลึกขึ้นกระจกหมดไอ้
ดีไซน์เป็นใหม่กว่าด้วยแหละ มันเหมือนทำให้กระจกใหญ่ขึ้นใช่ปกติ
ใช่ไหม
20
มันแค่นี้
มันจะตรงๆเว้ยไม่ใช่อะไรมันจะตรงๆอันนี้มันดูลึกเข้าไปเลย
เออตรงๆแล้วก็ ขึ้นมาอย่างนี้ เออ
นี่นะแต่ลองดูดิว่ามันจะแบบว่าอันนี้เทอร์โบโรงงานเป็นไง ไม่คันนี้มีกล่องไว้นิดนึง กล่องคันเร่งไฟฟ้า
อ๋อเหรอ
ก็ขับเร่งโอเคนะจะทรงจะแซงนี่มั่นใจเลยนะ ตัว 20นี่พูดตรงๆนะว่าไม่ได้แบบนี้นะ
ก็
ไม่มีทางเลย คือรถเป็นรถเจ้านายนั่งอ่ะ ข้างหน้านี่เนียนๆเลยถ้าจะไม่มีอะไรเลยอ่ะเขาแทบจะนั่งเบาะเดียวเลย
ใหม่มากไม่มีรอย
เนียบเนียบเนียบ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เนียบมาก
ลองดูดิว่าโยกเยกโคงเคงว่าวะตัวนี้จะเป็นยังไง แต่เขาลงช่วงล่างเดิมหมดนะ ไม่ได้มีเทองเทอินอะไรเข้ามา โอ้
โอ้
นี่ขนาดยางไม่ดีนะเนี่ยพูดจริงๆยางหมด
จริงเหรอ
ยางหมดแล้ว เปลี่ยนให้นะครับสี่เส้นไม่ต้องกลัวหนึบ
โอ้ ไม่มีเอียดมีอาร์ตไม่โค้งไม่เคงเลยอ่ะสุดยอดว่ะ
เออว่ะ เออ happy ขึ้นเยอะเลยว่ะ2,690,000ซื้อสดไม่บวก VAT จัดไฟแนนซ์ได้สบายๆนะครับผม เดี๋ยวน้องแมวเขาพาไปดูรอบคันนะ ว่าเป็นยังไง นี่รถวันแรกเพิ่งเข้านะ รถแม่งสีไม่เคยเก็บเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เขามีฟิล์มกันรอยมา เดี๋ยวเอาออกให้พร้อมขัดรถรับรองว่าสวยกิฟเลยแหละเอาเบอร์เดิมเลยครับ 0816196377 นะครับผมกับทุกช่องทางของ Super P รถมือสองกดทุกปุ่มที่มันมีอยู่เลยแล้วกันเนาะจะเป็นไลค์ Subscribe แชร์อะไรต่างๆนะครับผมให้กำลังใจพวกเราทีมงาน Super P รถมือสองทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราลาไปก่อนแล้วก็ไปชมรถกันด้านล่างเลยสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.